สวัสดีครับผมมัททูนะครับก็ในคลิปนี้ผมจะมาแนะนำแนวทางในการผ่านด่าน DH-1 กันนะครับซึ่งด่านตัวนี้เนี่ยหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะ ทางเข้าฐานเรามีทางเดียวนะครับเพราะฉะนั้นก็เอาตัวละครมารวมกันกันตรงนี้นั่นแหละนะ ทีนี้ด่านตัวนี้นะครับศัตรูที่มีเนี่ยก็จะมีเจ้าหมาตัวนี้ที่เราก็เคยเจอกันมาแล้วแหละแต่ว่ามันก็ไม่ได้สู้อะไรแค่ว่ามันวิ่งเร็วแค่นั้นเอง ส่วนตัวมอนในอีเวนต์นี้อันนี้จะเป็นมอนในอีเวนต์นี้นะครับตัวถือชะแลงตัวนี้ก็เป็นมอนกิกกี้แต่ว่ามีความสามารถพิเศษก็คือว่า มีโอกาสหลบการโจมตีกายภาพได้ถ้าเกิดไม่ได้บล็อกนะครับเพราะฉะนั้น บางทีเราเอา snipe ไปยิงเนี่ยมันอาจจะไม่ตายก็ได้นะ แต่ว่าเป็นโอกาสหลบได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็เอาตัวไปช่วยกันตีแล้วกันหรือเอาตัวไปยืนบล็อก การไอ้พอตอนมันโดนบล็อกปุ๊บความสามารถในการหลบมันก็จะหายไปนั่นเองนะ แล้วก็ด่านตัวนี้ก็มีน้ำขึ้นด้วยนะครับจะทำให้ติดสถานะ debuff ของอีเวนต์นี้นั่นเองนะแต่ว่าด่านตัวนี้เนี่ยไม่ได้ยากเย็นอะไรนะครับเพราะฉะนั้นก็ไปลุยกันเลยดีกว่า
ドクター、グムたちの帰りを待っててね。
ก็อย่างที่บอกไปนะครับเอาตัวละครมาตั้งไว้แถวๆนี้
位置についたよ。戦ってる時は眠らない。みんな、お腹すいた？ここだよ。
เนี่ยครับเวลามันมีออร่าขึ้นมาแบบนี้ก็คือมันหลบการโจมตีกายภาพได้นะแต่ก็ อย่างที่บอกไปว่ามันเป็นโอกาสติดนะครับเพราะฉะนั้นก็ไม่ได้ติดตลอดนะ แต่บล็อกเมื่อไหร่ก็จะหายไปนั่นเอง เนี่ยเห็นไหมครับว่ายิงไปต้อง สองสาม นัดกว่าจะติด กว่าจะโดน อ่าพอตอนมันมีเหมือนคลื่นน้ำแบบนี้ก็คือน้ำมันจะขึ้นแล้วนะครับ พอน้ำขึ้นเนี่ยตัวละครฝั่งเราจะโดนติดสถานะ debuff นะ อ่าในในในจุดน้ำขึ้นเนี่ยตัวเราจะโดน erosion นะครับทำให้ เอ่อ attack speed ลดลงแล้วก็ติดสถานะ corrosion ก็คือเป็น debuff ใต้หลอดเลือดนั่นแหละ ถ้าเกิด debuff หมดเมื่อไหร่เราจะโดน damage กายภาพนะครับแถมลด defense ถาวรด้วยนะ ในขณะที่ศัตรูเนี่ยก็จะโดน erosion เหมือนกันนะครับแต่ว่าจะเป็นการลดเลือดเรื่อยๆแล้วก็ทำให้เดินช้าลงนั่นเอง แต่กรณีอย่าง Kroos เนี่ยอันนี้ไม่ได้โดนน้ำนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยไม่โดนสถานะ debuff อันนี้นะ พอน้ำลงก็กลับมาเป็นปกตินะครับ
狙って。
ก็ประมาณนี้นะสำหรับด่านนี้ง่ายๆนะครับไม่มีอะไรมาก โอเค
本当はここまで徹底的にやるつもりなかったんだ。
สำหรับคลิปนี้ใครชอบยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้
でも戦わないと
ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
グムたちがやられちゃうんだよ。
บ๊ายบาย。